สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะ มาดูรถสปอร์ตค่ายเกาหลี แบรนด์ฮุนไดอีกครั้งหนึ่งพี่ครับ ครั้งนี้ความสวยของเขาพี่ผมอยากให้พี่ดูเห็นให้ชัดนะ เผื่อมีใครกำลังมองหารถสปอร์ต อยากใช้งบประมาณสักอีโก้คาร์ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับพี่ครับ มาดูฮะ ตัวนี้ครับคือ Hyundai veloster 1.6 Turbo ปี 2014 ผมอ่ะได้ทำการตกแต่งเจ้ารถคันนี้ให้ด้วยนะ คือกระจังหน้าเนี่ยทำสีดำเงานะครับ ตัวรถเนี่ยตัวถังรถเนี่ยผมให้เป็นสี Blue Miami สีเดียวตัวเนี้ยเป็นเฉดสีเดียวกับพวกแมคลาเรนสีเฉดสีเดียวกับพวกแลมโบกินีเป็นเฉดสีเดียวกับพวกซูเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันยังไม่ใช่เป็นตัว minor change พอเป็นตัว minor change ปี 2023 เนี่ยสีรถของเขาเนี่ยจะเป็นแบ่งเป็น 2 เฉดนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมทำให้แล้วนะ เดิมๆ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ผมทำให้เหมือนเป็นปี 2023 เลยนะครับ หลังคาแก้วนะฮะ ด้านบนทั้งหมดนะครับ top black black top อ่ะเรียก black top แล้วกันนะ กระจกข้างก็เป็นสีดำนะครับ ตัวรถนะพี่คันนี้เป็นทรงเดิมนะครับ มีลิ้นสีดำหน่อยด้วยหล่อมากเลยนะ มีลิ้นสีดำหน่อยนะครับ ทรงเดิมของเขาอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูกค้า เราไม่ได้ไปจัดทรงไม่ได้ไปแต่งโช้คอะไร คือทรงเดิมเขาจะกดให้รถของเขาเนี่ยเตี้ยกว่ารถปกติ เพื่อให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ โอ้ยพอทำเป็นสีนี้สวยมากเลยลูกค้า มีใครเคยเห็นรถสามดอแท้ๆไหมสามดอแท้ๆเอาดูดอดังฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีสองดอนะครับ เปิดได้หน้าหลังนะฮะฝั่งขวาจะมีแค่ดอเดียว ลูกค้าครับ ประตูเดียวนะ ประตูหลังไม่มี พี่ดูดิ มันเป็นรถที่สวยมากนะกล้องลองให้แพนให้ลูกค้าเห็นเต็มลำมาเต็มคันน่ะ คือมันสวยมากพอมองในรูปแบบภาพรวมอ่ะพี่ คันนี้มันเป็นรถสปอร์ตที่สวยมากๆ อารมณ์เดียวกับพวกโฟล์คกอล์ฟอะโฟล์คกอล์ฟอะที่ราคา3-4 ล้านอะคันนี้ราคาแบบว่าเทียบกับอีโคคาร์แล้วกันนะ ไม่ต้องไปเทียบกับซูเปอร์คาร์ให้ดูสภาพภายในก่อนครับพี่ ภายในนี่ผมก็ตกแต่งมาให้เยอะนะ ภายในหน้าจอเนี่ยผมติด Android 8 จิกนะครับ ความเร็วเหมือนพวก iPad อะนะฮะแล้วก็ใส่ลำโพงแบบคู่ตัวท็อปสุดๆในร้านอะระดับเดียวกับพวกบอสพวกอะไรพวกนี้ที่ติดในพวกรถเบนซ์อะผมใส่มาให้ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าขึ้นลงหน้าหลังเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดพนักพิงเอนเนี่ยจะเป็น manual เป็นผสมระหว่าง manual กับไฟฟ้านะครับ นี่คือความสวยงามของเจ้ารถคันนี้ครับพี่ครับ มาดูกันนะฮะผมขออนุญาตย้ำให้ลูกค้าใครกำลังมองหารถสปอร์ตอยู่นะครับ ลองมาดูเจ้ารถคันนี้ก่อน แล้วรถคันนี้ราคาผมบอกเลยว่าณตอนนี้ที่ตลาดรถยนต์มือสองทั่วประเทศเลย มีของผมแค่คันเดียวที่เป็นตัวเทอร์โบ ตัวท็อปสุดป้ายแดง 2 ล้าน วันนี้ 2 ล้านไม่ขายครับ ต่ำสุดในตลาดเท่าที่ผมเคยเจอเขาขายกัน ผมเห็นเขาขายอยู่ 700,000 99,000 บาท วันนี้พี่ครับ ผมขอเน้นเร็วแล้วกันและสีที่เพิ่งทำให้ด้วยนะ Blue Miami นะครับ ติดตั้งให้แต่งเป็นปี 2023 แล้วใส่เครื่องเสียง ติดจอ Android ระดับ iPad เข้าไปเลย สเปคเดียวกับ iPad เข้าไปเลย ผมให้แบบนี้ทั้งหมดนะครับ และราคาตลาดไม่ขาย ผมลดราคาให้ทีเดียวอยากระบายออกครับพี่ครับ คันนี้ผมใช้เองนะ ใช้มา 2 ปีอยากเปลี่ยนคันซื้อเบนซ์มาแล้วนะครับ เอาไป 799 ไม่ขายวันนี้ผมให้พี่เลย ถ้าใครจะเอาเอาไป 599 599,000 บาท ลดราคาต่ำกว่าท้องตลาด 200,000 บาท แล้วได้ของสวยแบบนี้ รับรองได้พี่ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรผมทำให้หมดแล้ว คันนี้สภาพพร้อมใช้ 100%นะครับ ส่วนบางท่านที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอะไรหายากหรือเปล่า เข้าศูนย์ฮุนไดได้เลยนะครับ เข้าศูนย์ได้เลย แต่ถามว่าจะดูแลเขาง่ายเหมือนรถ Vios ไหมง่ายเหมือน Eco Car ไหมเหมือนแบรนด์ตลาดไหมไม่ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะเขามาในรูปทรงที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนนให้ตายเออพี่ขับไปบนท้องถนนยังไงก็ไม่เจอฝาแฝดแน่นอน สีฟ้า Miami Blue Veloster ตอนนี้ในประเทศไทยมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ใครอยากได้โทรมา 086 46 ตัวแล้วก็ 7 ครับ ผมวี Worachai คายินดีให้บริการครับ ขอบคุณมาก บ๊ายบายครับผม